มาในเสียง
สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้แอดได้มีโอกาสมา บูชาเหรียญ ปูชีพระขาวรุ่นสร้างโบสถ์ครับผม มื้อนี้บูชาสองเหรียญ มักเหรียญสีล่มดำจักหน่อยจังคือขังเนาะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับเด้อที่เห็นคลิปนี้ มาบูชาเหรียญสร้างศาลา ปูซอยกันครับ อันนี้รุ่นสร้างโบสถ์ครับ โบสถ์แล้วก็ย้อน นี่ละดอนปู่ตาเฮานี่ละ ปู่เพิ่นนี่ละเป็นผู้สร้างโบสถ์จนได้ฉลองครับผม ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา ทำบุญนำเพิ่น ก็มีคณะกรรมการดูแลครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ดอนปู่ตาอยู่หนองบัวบานนะครับ ใจประสงค์สร้างกลางดง กะวาทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะวาดงครับ เรียนเชิญทุกท่านเด้อ
มาแล้วค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ว่ามีมื้ออื่นค่ะ
มื้อนี้คือสิบ่มีหยังเนาะ
มื้ออื่นค่อยสิมีหมอลำ
มื้ออื่นมีงานบวงสรวงมีหมอลำจ้ะ
โอ้ ยากมาบ่ได้มาเนาะโอ้บ่มีผู้พามา
มื้ออื่นเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภสามโต
ยกไก่บ่
เยอะบ่ บ่ใกล้ๆหลานตัวขี่รถบ่เป็น
โอ้
บ่มีหลานพามาก็บ่ได้มา
ก็เลย
เบิ่งในอันโทรศัพท์เอา
ครับ มีหลายสำนักอยู่ดอกช่อง
อยากมาเบิ่งอยู่อยากมา
กิน
หลาย
เบิ่ง
ข้าวเพิ่
ช่อง
หมอลำ
นก็มีเพิ่นมีอันข้าวปุ้นอัน
ช่อง YouTube
โรงทานนะจ้าแล้วก็ท่านหิวข้าวก็ไปหาแม่ครัวค่ะ มีอัน แนวกินก็อยู่พุ่นนะค่ะ
หลายอยู่
อันแม่ครัวอยู่พุ่นล่ะ
เหรียญก็
เพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้ขายอยู่
บ่มีหลายเด้ครับ ทุกท่านครับ
มีหอยลงทานสองคน
เหรียญก็คงจะเหลือบ่หลายครับผมให้เฝ้ามาเด้อ
ที่เหลือนี่เพิ่นจ้องครับเพิ่นจ้องไว้ได้อันนี้
คันเห็นคลิปนี้แล้วก็เฝ้ามาเด้อ
เขียนมาให้นะเก่าเหรียญ
บัดเทื่อมื้ออื่นเพิ่นเป็นบุญเป็นงานนี่เพิ่นสิบ่คู่กันนะเพิ่นสิว่า
จองไว้เอามาไว้ แล้วเขาจะเจ้าเขียนแม่นวยเด้อ
แม่หน่วย
แอดบ่บอกเด้ ครับผม
นี่ล่ะท่านคนรู้แล้วมันสั่งว่ามันหน่อยสั่งไว้สั่งไว้เขาจะโทรมาจองไว้นะ
บูชาดอกไม้สาธุจ้ะ
เงินจะเล่าดูแล้วท่านไหวดอกไม้มันก็ไหวดู ใส่เงินใช่ เอานี่
ได้ยินเสียงเคาะเหล็กอยู่นั่นก็คือเพิ่นกำลังก่อสร้างเฮ็ดหัวครับผมกำลังพัฒนา ครับเฮ็ด ล้อมหัวเหล็ก เดี๋ยวเราจะพาชมครับเดี๋ยวไหว้ปู่เพิ่นกัน เหมือนมาบูชาสองเหรียญ ครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยครับเด้อ มาบูชาทำบุญนำกัน มันแล้วแต่ศาลาเพิ่นก็ได้บวชเพิ่นก็ได้ นั่นเด้ฉลองไปเลยเด้อยู่ในบ้านก็ได้ บารมีปู่นี่ละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานา นางพญากินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยปิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญา นาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุ ปูชีปะขาวปูท่องมาปูตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดอนปูตาแห่งนี้โปรดรักสมรักษาให้ข้าพเจ้าบุญผลาอยู่ดีมีแห่งมีความสุขถูกรางวัลใหญ่ จะได้เอาหมอลำ เฮ็ดโรงทานในณที่นี้ขอโชคขอลาภนำปู่ในเด้อสาธุสาธุสาธุ ภริตวานะเมตังสเมตาปะทันตา อาวิคิตจิตาปริตังปะทันโต สักเคกาเมสรูเปปริสิขรเตจันตริเหวิมาเน ทีเบวรเตจะคาเมตลุนาคาเนเคอปติมเขเต ภูมิมาจยันตุเทวสรตระวิสเมยขะคันวคนาคา สิทันตาสันติเกยังมุนิวัตนังสาวโทเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุอัคคีมาวราพหุมุปปังกิเนกตวาสเตกัปปติโยภิวโรโคมาปัญโยธาเรนโตปิตคตยังนิพนังพระมังสุขังสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหังปูเชมิอิมินาสการเรนะสาธุกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสาธุผู้ปราสรังสังฆาปบาพยัญชนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าก็ดีขอใหญ่ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมขออโหสิกรรมขอจงนำมาลือเสียสิ่งโทษผลจากที่นี้แล้วก็แล้วคือมุตกรรมหานครนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุโอกัสสะข้าพเจ้าจะขอปฏิบูชาธรรมคำสั่งสอนพระพุทธโคดมเป็นเจ้าข้าพเจ้าจะขออย่างพระเจ้าคณะพระพุทธกัปปติพระโอปคานิกาปิพระพันวรณาปิติแห่งภาษาธรรมเจ้าอันสุขุมมอละเอียดขอปู่ ชีปะขาวปู่ทองมาปู่ตา ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาจงเสด็จลงมาบังเกิดตั้งอยู่ในจักขุทวารกายทวารชิวหาทวารมโนทวารในแห่งข้าพเจ้าในคราวกาลบัดนี้เดี๋ยวนี้ปะหาเตนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ มินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะกุณตาราจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา นาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาตุโรกปาราชาเทวตายโมมิตามนุสสจามาชตาเวริกาปิจาสพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุขิปังปะเปตาโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปังสุราเพชวา ตันหุปทานาเชตานังเยสันตาเน หินาธรรมายาวานิพานโตมามัง นาสันตุสัพพทาเยวายถาเจโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกอุริยัมหินามาลาลาพันตุโนกสังกตุนจวนิเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธโมนาโทมรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสสังโฆนาโทตโรมามังเตสุตมานุภาเวนะมโรกสังลาพันตุมา สาธุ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  ชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับ คนก็คอยทยอยมาเรื่อยๆครับ มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาเก่านั่นแหละครับ เดี๋ยวผม จะถือโอกาสนี้คลิปนี้พามาชม หม่องเพิ่นสิเฮ็ดศาลานะครับเนาะเพิ่นขึ้นเสาเอกเสาโทไว้แล้วล่ะ มื้อนี้บุญผลา พาโชคดีใจหลายครับ ได้มาบูชาเหรียญสองเหรียญ ดีใจหุ่มๆอยู่ มันจะให้โชคให้ลาภดอกมัน บุญวาสนาตัวบุญผลาหลายตัวคน ได้จูงได้ดึงได้จองมา สายหนึ่งสายแน่นตัว สายบุญตัวเพิ่นจังจองมาดึงมาได้ ได้มาหอดมาถึงเด้อเรียนเชิญเด้อทุกท่านครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง กำลังแปลงครับผมนี่แหละครับรูป ศาลาก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับตามป้ายนั่นละ นะครับเพิ่นตีบริเวณแล้ว เป็นเสาเอกเสาโทเรียบร้อย ครับหลายต้นอยู่ด้วยครับ ตามที่พ่อจำเพิ่น บอกว่า อยู่ทั้งนั้น เวทีหมอลำเนี่ยเพิ่นว่า21ต้นพุ่นเด้ครับทั้งหมด เอาได้สร้างในแปลนน้ำกันอยู่ดอกครับผม คอยเฮ็ดไป ผู้มีทุนก็มา เฮ็ดก่อน ผู้มีโอกาสก็แวะมาเฮ็ดเติมไปน้ำกันนี่แหละครับ มันจังสิแล้วตัว สร้างผู้เดียวเพิ่นก็บ่ให้สร้างเด้ครับ มันสิแพ้เจ้าของเด้กฐินแหน่ศาลาแหน่จังสิเพิ่นต้องเอิ้นหมู่เฮ็ดเด้ครับ เพราะว่ากันเฮ็ดผู้เดียวมันสิได้เฝ้าไปรับอานิสงส์ไว้โพดเพิ่นว่า นั่นล่ะ5 บาท 10 บาท แวะกายไปกายมาอยู่นี่ก็แวะมาทำบุญได้ครับผมแล้วแต่ศรัทธา บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าสิเท่าใดดอกครับ ว่าแต่จิตเฮาใจเฮามา แล้วเฮาก็พากายเฮามา แล้วก็มาในทางที่ดีนะครับสร้างกันไป ครับ ค้ำจุนกันไป ไว้เฮ็ดไว้เพื่อ รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาพุ่นแล้วเนาะเรื่องเฮาตายไปเกิดมาใหม่พุ่นแล้วก็ได้มาอีกตัว มันก็มีสายบุญ ดึงจองกันมาเด้เนาะ เฮ็ดไปแปลงไว้ตัวความดี เตือนกันมาเฮ็ดสิ่งที่แนวมันดีๆครับ อันแนวมันบ่ดีนะโอ้ยมันเฮ็ดง่ายโพดเลยบ่เฮ็ด แนวดีๆนี่แหละแนวมันก็สิยากจักหน่อย นี่แหละโรงทานผู้เพิ่นมีจิตใจ ใสศรัทธาใจงามเด้มาเฮ็ดโรงทานก็ได้ ตำบักหุ่งผู้ใดสิกินตำบักหุ่งก็มาเด้อ พี่น้องเอ้ยนั่นเด้ ผู้มีจิตใจงาม กายงาม ผู้มีใจใส เพิ่นก็ ขัดเกลาออกไปก็ให้มันใสเหลี่ยมมองๆพุ่นแล้วผู้คนมีเครื่องมือผู้มีศีลมีธรรมเด้ครับจังเฮ็ดได้ บ่แม่นเฮ็ดกันได้ง่ายๆนี่ก็ได้ แต่ว่าเหลียวเมืองคือเฮ็ดง่าย แต่ว่าต้อง มีพลังสั่งพลังให้เจ้าของครับผมขัดเกลาออกให้ใจใสๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะเอา เว้าหลายก็ ผมเป็นคนเว้าบ่หลายได้แอดเว้า บ่หลาย เว้าไปก็ฮู้จักเบิดแล้วละอันใดก็ได้ สาธยายไปก็แต่ละคนก็ รู้กันเบิด รู้แล้ว นั่นล่ะก็ ขอแต่ว่ามีโอกาส เดินทางมา นั่นล่ะครับผม หาโอกาสหาช่องทางมื้อหยุดหรือว่าเทศกาล หรือว่ามื้อใดก็ได้ครับยินดีต้อนรับเด้อ ครับผมทางดอนปู่ตาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนที่ชมคลิปนี้ เอา ผมก็ มีสิ่งที่ ให้เมืองหรือว่า ให้ชมเพียงแค่นี้เนาะ ครับผม ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณมากที่รับชมรับฟังครับครับสวัสดีครับ
มาในสวย
สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้แอดได้มีโอกาสมา
มื้ออื่นพุ่นน่ะ
บูชาเหรียญ ปู่ชีพระขาวรุ่นสร้างโบสถ์ครับผม มื้อนี้บูชา2เหรียญ มักเหรียญสีล่มดำจักหน่อยจังคือขังเนาะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับเพื่อที่เห็นคลิปนี้ มาบูชาเหรียญสร้างศาลา ปูซอยกันครับอันนี้รุ่นสร้างโบสถ์ครับ โบสถ์แล้วก็ย้อน นี่ละดอนปู่ตาเฮานี่ละ ปู่เพิ่นนี่ละเป็นผู้สร้างโบสถ์จนได้ฉลองครับผม ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา ทำบุญนำเพิ่น ตอนนี้คณะกรรมการดูแลครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ดอนปู่ตาอยู่หนองบัวบานนะครับ ใจประสงค์สร้างกลางดง กะวาทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะวาดงครับ เรียนเชิญทุกท่านเด้อ
ก็จะมา
มาแล้วค่ะบ่เป็นหยัง
มื้อ นี้คือสิบ่มีหยังเนาะ
มื้อนี้บ่มีมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นค่อยสิมีหมอลำ
มื้ออื่นสิบวงสรวง
มื้ออื่นมีงานบวงสรวงมีหมอลำจ้ะ
มายากมาบ่ได้มาเนาะโอ้บ่มีผู้พามา
มื้ออื่นเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภ3 โต
ยกไก่บ่
เงียบบ่ บ่ใกล้ๆนั่นตัวขี่รถบ่เป็นเอาบ่มีหลานพามาก็บ่ได้มา
โอ้ ก็เลย
เบิ่งในอันโทรศัพท์เอา
ครับ มีหลายสำนักอยู่แล้วช่วง
อยากมาเบิ่งอยู่บ่
กิน
หลาย
อยากมาเบิ่ง
ข้าวเพิ่
ช่อง
หมอลำ
นจะมีเพิ่นมีอันข้าวปุ้นอันลงทานนะจ้าแล้วก็ท่านหิวข้าวก็ไปหาแม่ครัวค่ะ มีอันน้ำกินก็อยู่พุ่นนะคะ
หลายอยู่
อันแม่ครัวอยู่พุ่นล่ะ
เหรียญก็
เพิ่นเฮ็ดน้ำกินไว้ขายอยู่
บ่มีหลายเด้ครับ ทุกท่านครับ
มีหอลงทานข้าวปุ้น
เหรียญก็คงจะเหลือบ่หลายครับผมให้เฝ้ามาเด้อ
ที่เหลือนี่เพิ่นจองครับเพิ่นจองไว้แล้วอันนี้
คันเห็นคลิปนี้แล้วก็เฝ้ามาเด้อ
เขียนไว้ในเก่าเหรียญ
บัดเทื่อมื้ออื่นเพิ่นเป็นบุญเป็นงานนี่เพิ่นสิบ่คู่กันนะเพิ่นสิว่า
จองไว้เอามาไว้ แล้วเขาจะเขียนเมนู
แม่หน่วย
แอดบ่บอกเด้ ครับผม
นี่ล่ะทั้งคนรู้แล้วมันสั่งว่ามันหน่อยสั่งไว้สั่งไว้เขาจะโทรมาจองไว้นะ
บูชาดอกไม้สาธุ
เจ้าดูเหลือตั้งในไหวดอกไม้มันก็ไหว ไปนั่นใช่
ได้ยินเสียงเคาะเหล็กอยู่นั่นก็คือเพิ่นกำลังก่อสร้างเฮ็ดหัวครับผมกำลังพัฒนา ครับเฮ็ด ล้อมหัวเหล็ก เดี๋ยวเราจะพาชมครับเดี๋ยวไหว้ปู่เพิ่นกัน มื้อนี้มาบูชา2 เหรียญ ครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยครับเด้อ มาบูชาทำบุญนำกัน มันแล้วเจ้าศาลาเพิ่นก็ได้บวชเพิ่นก็ได้ นั่นเด้ฉลองไปเลยเด้อยู่ในบ้านก็ได้ บารมีปู่นี่ละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานา นางพญากินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยปิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญา นาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุ ปูชีปะขาวปูท่องมาปูตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดอนปูตาแห่งนี้โปรดรักสมรักษาให้ข้าพเจ้าบุญผลาอยู่ดีมีแห่ง มีความสุขถูกรางวัลใหญ่ จะได้เอาหมอลำ เฮ็ดโรงทานในณที่นี้ขอโชคขอลาภนำปู่ในเด้อสาธุสาธุสาธุ ปริตวานะเมตังสเมตาปะทันตา อาวิจิตจิตาปริตังปะทันโต สักเคกาเมสรูเปปริสิขรเตจันตริเหวิมาเน ทีเบวรเตจะคาเมตรุนาคาเนเคอปติมเขเต ภูมาจยันตุเทวสรตระวิสเมยคาคันคนาคา จิตตันตาสันติเกยังมุนิวัตนังสาวโทเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุอัคคีมาวราพหุมุปปังกิเนกตวาสติกัปปติโยภิวโรโกมาปัญโยทาเรนโตปิตคตยังนิพพานังปรมังสุขังสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหังปูเชมิอิมินาสการเรนะสาธุกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสาธุผู้ปราสรังสังฆาตบาทยัญชนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าก็ดีขอใหญ่ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมขออโหสิกรรมขอจึงนำมาลือเสียซึ่งโทษพ้นจากที่นี้แล้วก็แล้วคือมุตตมหานครนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุโอกัสสะข้าพเจ้าจะขอปฏิปฏิบูชาตามคำสอนท่านพระมีโคดมเป็นเจ้าข้าพเจ้าจะขออย่างพระเจ้าคณะพระพุทธกัปปติพระโอกขาลิกาปิพระพันวรณาปิติแห่งภาษาธรรมเจ้าอันสุขุมมละเอียดขอปู่ ชีปะขาวปู่ทองมาปู่ตา ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาจงเสด็จลงมาบังเกิดตั้งอยู่ในจักรทวารกายทวารชิวหาทวารมโนทวารในแห่งข้าพเจ้าในคราวกาลบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็หาเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะคุณตาราจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา นาราปิจาพรหมมาราชาอินทาจาตุโรคปาราชาเทวตายโมมิตามนุสสจามาชตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปะเปตาโวมตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิปังสุระเพชวา ตันหุปทานาเชตานังเยสันตาเน หินาธรรมายาวานิพานโตมามัง นาสันตุสัพพทาเยวายถาเจโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกอุริยัมหินามาลาลาพันตุโนกสังกตุนจวนิเยสุเมพุทธาธิปวารโรนาโทธโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสสังโฆนาโทตโรมามังเตสุตมานุภาเวนะมโรกสังลาพันตุมา สาธุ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  ให้ชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับ คนก็คอยทยอยมาเรื่อยๆครับ มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาเก่านั่นแหละครับ เดี๋ยวผม จะถือโอกาสนี้คลิปนี้พามาชม หม่องเพิ่นสิเฮ็ดศาลานะครับเนาะเพิ่นขึ้นเสาเอกเสาโทไว้แล้วล่ะ
เบิกแล้วทำความคิดดี
มื้อนี้บุญผลา พาโชคดีใจหลายครับ ได้มาบูชาเหรียญสองเหรียญ ดีใจหุ่มๆ อยู่ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภดอกมัน บุญวาสนาตัว บุญผลาหลายตัว เพิ่นได้จูงได้ดึงได้จองมา สายหนึ่งสายแน่นตัว สายบุญตัว เพิ่นจังจองมาดึงมาได้ ได้มาฮอดมาถึงเด้อ เรียนเชิญเด้อทุกท่านครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ด กำลังสร้าง กำลังแปลงครับผม นี่แหละครับ รูปศาลาก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ ตามป้ายนั่นละนะครับ มันตีบริเวณละ เสาเอกเสาโทเรียบร้อยครับ หลายต้นอยู่เด้ครับ ตามที่พ่อจำเพิ่นบอกว่า อยู่ทั้งนั้น เวทีหมอลำเนี่ยเพิ่นว่า 21 ต้นพุ้นเด้ครับ ทั้งหมด เอา ได้สร้างได้แปลงนำกันอยู่ดอกครับผม คอยเฮ็ดไป ผู้มีทุนก็มาเฮ็ดก่อน ผู้มีโอกาสก็แวะมาเฮ็ดตื่มไปนำกันนี่แหละครับ มันจังสิแล้วตัว สร้างผู้เดียวเพิ่นก็บ่ให้สร้างเด้ครับ มันสิแพ้เจ้าของเด้ กฐินแหน่ ศาลาแหน่จังซี้ เพิ่นต้องเอิ้นหมู่เฮ็ดเด้ครับ เพราะว่าคันเฮ็ดผู้เดียวมันสิได้ฟ้าวไปรับอานิสงส์ไวโพด เพิ่นว่า นั่นล่ะ 5 บาท 10 บาท แวะกายไปกายมาอยู่นี่ก็แวะมาทำบุญได้ครับผม แล้วแต่ศรัทธา บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าสิเท่าใดดอกครับ ว่าแต่จิตเฮาใจเฮามา แล้วเฮาก็พากายเฮามา แล้วก็มาในทางที่ดีนะครับ สร้างกันไปครับ ค้ำจุนกันไป ไว้เฮ็ดไว้เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเฮาพู้นแหล้วเนาะ หรือเฮาตายไปเกิดมาใหม่พู้นแหล้ว ก็ได้มาอีกตัว มันก็มีสายบุญดึงจองกันมาเด้เนาะ เฮ็ดไปแปลงไว้ตัวความดี เอิ้นกันมาเฮ็ดสิ่งที่แนวมันดีๆ ครับ อันแนวมันบ่ดีนะ โอ้ย มันเฮ็ดง่ายโพดเลยบ่เฮ็ด เฮ็ดแนวดีๆ นี่ละ แนวมันก็สิยากจักหน่อย นี่ละ โรงทานผู้เพิ่นมีจิตใจใสศรัทธาใจงามเด้ มาเฮ็ดโรงทานก็ได้ ตำบักหุ่ง ผู้ใดสิกินตำบักหุ่งก็มาเด้อ พี่น้องเอ้ย นั่นเด้ ผู้มีจิตใจงาม กายงาม ผู้มีใจใส เพิ่นก็ขัดเกลาออกไปก็ให้มันใสเหลี่ยมม่องๆ พู้นแหล้ว ผู้เพิ่นมีเครื่องมือ ผู้มีศีลมีธรรมเด้ครับ จั่งเฮ็ดได้ บ่แม่นเฮ็ดกันได้ง่ายๆ นี่ก็ได้ แต่ว่าเหลียวเมืองคือเฮ็ดง่าย แต่ว่าต้องมีพลัง สร้างพลังให้เจ้าของครับผม ขัดเกลาออก ให้ใจใสๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา เว้าหลายก็ ผมเป็นคนเว้าบ่หลายได้แอดเว้า บ่หลาย เว้าไปก็ฮู้จักเบิดแล้วละอันใดก็ได้ สาธยายไปก็แต่ละคนก็ รู้กันเบิด รู้แล้ว นั่นล่ะก็ ขอแต่ว่ามีโอกาส เดินทางมา นั่นล่ะครับผม หาโอกาสหาช่องทางมื้อหยุดหรือว่าเทศกาล หรือว่ามื้อใดก็ได้ครับยินดีต้อนรับเด้อ ครับผมทางดอนปู่ตาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนที่ชมคลิปนี้ เอา ผม ก็มีสิ่งที่ ให้เมืองหรือว่า ให้ชมเพียงแค่นี้เนาะ ครับผม ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะขอบคุณมากที่รับชมรับฟังครับครับสวัสดีครับ